ท่านสามารถรับชมรายการนี้ด้วยระบบเสียงบรรยายภาพ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
กาลเวลานานเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย บันทึกทุกเรื่องราวทุกภาคเมืองไทยเรื่องราวดีๆที่เก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
ภาคอีสานบ้านเฮามีตำนานให้ศึกษาเรียนรู้ให้เราได้เบิ่งความม่วนหลาย ที่บุรีรัมย์ก็มีปราสาทหินพนมรุ้งที่สวยเลิศล้ำสุรินทร์คือถิ่นช้างที่สำคัญ พิธีบวชนาคแห่ช้างที่เลื่องลือ และที่นครพนมพระธาตุพนมงามล้ำอยู่ที่ริมโขง
กาลเวลานานเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย บันทึกทุกเรื่องราวทุกภาคเมืองไทยเรื่องราวดีๆที่เก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง กาลครั้ง
ของดีๆทั่วไทยทุกภาคเรารวบรวมเก็บไว้ อยู่ในกาลครั้งหนึ่ง
สนับสนุนโดย กทปส.
สวัสดีครับ พบกับผมต้าพสินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่สำคัญครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งโบราณสถานที่มีศิลปะแบบขอมโบราณที่มีอยู่มากมายกระจายทั่วทุกพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีแหล่งทอผ้าไหมที่สวยงามและก็มีชื่อเสียงนะครับ และวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความสวยงามของโบราณสถานที่สำคัญ รวมถึงวัฒนธรรมที่หลากหลายในกาลครั้งหนึ่งบุรีรัมย์ครับ
กาลเวลานานเพียงไหน ภาพความทรงจำในวันนั้นยังไม่จางหายไป ประทับใจมากมาย
ปราสาทพนมรุ้งเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่บนเขาพนมรุ้งในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วเป็นโบราณสถานเนื่องในอิทธิพลอารยธรรมของโบราณที่มีความงดงามและถือว่ามีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยล่ะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับวิทยากรครับที่จะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของปราสาทพนมรุ้งครับรวมไปถึงประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับสวัสดีครับคุณจำปาครับ
สวัสดีค่ะ ปราสาทพนมรุ้งนะคะจะตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นยอดเขานะคะ และความเด่นของปราสาทหลังนี้นะคะก็คือเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูนะคะ
อ๋อ
สร้างขึ้นจากคติความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู
ครับ
ลัทธิไสยวนิกายนะคะสร้างขึ้นเพื่อถวายเทพเจ้านั่นก็คือพระศิวะค่ะ
ครับ อืม รบกวนถามถึงศิลปะการออกแบบนะครับเป็นแบบไหนอะครับ
ค่ะปราสาทพนมรุ้งสร้างขึ้นตามลักษณะศิลปะเขมรสมัยลพบุรีค่ะ
ครับ
ราวๆพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบแปด นะคะแต่ของที่นี่ก็จะเริ่มสร้างตั้งแต่พุทธศตวรรษที่
อืม
สิบห้าถึงสิบแปด ค่ะ
ครับ พูดถึงปราสาทนะครับผมได้ยินมาว่ามีประเพณีที่มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีก็คือประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งอยากให้พี่จำปาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะที่นี่นะคะนอกจากจะมีความโดดเด่นของปราสาทที่สร้างอยู่บนยอดเขาแล้วและในทุกๆปีนะคะประมาณช่วงต้นเดือนเมษายนก็จะมีการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งที่นี่ด้วยนะคะซึ่งลักษณะของประเพณีจัดขึ้นนะคะก็จะเป็นลักษณะของขบวนแห่เทพพาหนะ
ครับ อืม
และขบวนแห่ของพระนางภูปตินทรลักษมีเทวีค่ะ
ครับ
ขึ้นมาสู่ยอดเขาแห่งนี้ค่ะ
อ๋อใครมีโอกาสก็ลองมาประเพณีนี้ได้นะครับผม
ค่ะ
ห่างจากปราสาทพนมรุ้งมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ แปด กิโลเมตร ปราสาทเมืองต่ำเป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดู โดยคำว่าเมืองต่ำนี่ไม่ใช่ชื่อดั้งเดิม แต่เป็นชื่อที่ชาวพื้นเมืองเรียกโบราณสถานแห่งนี้ เพราะปราสาทตั้งอยู่ในที่ต่ำกว่าปราสาทพนมรุ้ง จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่ามีการตั้งถิ่นฐานของชุมชนโบราณในละแวกนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ เช่นชุมชนบ้านโคกเมือง ปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่พักผ่อนที่เงียบสงบแห่งหนึ่งของคนในชุมชนครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชุมชนบ้านโคกเมืองครับเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตเป็นของตัวเองครับนอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับที่สะท้อนเรื่องราววิถีชีวิตแบบดั้งเดิมผ่านงานศิลปะหัตถกรรมเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในพร้อมกันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับแม่น้อยครับประสานงานชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับสวัสดีครับแม่น้อยครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านหลังนี้กำลังทอผ้าไหม
ผ้าไหมค่ะ
เป็นลายอะไรครับแม่น้อย
ลายผักกูด
อ๋อ
ลายอัตลักษณ์ของชุมชนค่ะ
งั้นรบกวนแม่น้อยนะครับช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
แต่ก่อนเราจะทอเป็นลายดั้งเดิมของชุมชน
ครับ ครับ
ลายเล็กลายน้อยนี่แหละ แต่ทุกวันนี้อาจารย์มาออกแบบราชภัฏออกแบบให้ ก็เลยเป็นลายแกะจากซุ้มประตูเสาเมืองต่ำค่ะ
ครับ
ลายผักกูดค่ะ
อ๋อ
ผ้าไหมลายผักกูด
เบิ่งเด้อลูก
อ่ะ อ่ะค่ะลูกอ้าวเหยียบเปลี่ยน
อ้าว
ปึ๊บ
ข้างอ้าวเอาอีกสองครั้งหนึ่งสองอ่
อ้าว
อ๋อ
าเรียบร้อยโอ้เก่งมากเลยลูกเก่งมากเก่งมาก
อ๋อยากเหมือนกันนะเนี่ยยาก
เอาเลยรับเด้อ
ครับผม อ่า
เออใช่อืม
ปึ๊บ ปึ๊บ
อือหือกว่าจะเป็นผืนนะลูก
โอ้ โหยากนะ
อืมนี่แหละค่ะ
ยากนะครับ
ทำไมราคาถึงสูงเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
เนี่ยค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ฐานการเรียนรู้กลุ่มทอเสื่อกกครับซึ่งใครมาที่ชุมชนบ้านโคกเมืองนะครับต้องแวะเวียนมาที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมๆกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง แม่สุพินครับถามหน่อยครับความพิเศษของเสื่อกกที่นี่เนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับ เสื่อกกที่นี่คือเราจะทำเน้นสีธรรมชาติค่ะ
ครับ
คือเราต้มจากใบมะม่วงจากใบผักกระโดนแล้วก็หมักโคนแล้วก็หมากสุก
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็จะคือไม่มีสารเคมีเจือปนเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ผมแอบเห็นด้านนู้นครับมันมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกอะครับมีอะไรบ้างครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ฝั่งนู้นนะคะจะมีกล่องกระดาษเช็ดชู่กระเป๋าแตงโมกระเป๋าสะพายเล็กๆค่ะแล้วก็จะมีแจกัน
อ๋อ อืม
ค่ะแล้วก็จะมีแฟ้มกล่าวรายงานค่ะแล้วก็
อ๋อก็คือเรียกได้ว่าแปรรูปมาเป็นอีกหลายอย่างเลย
ค่ะหลายอย่างเลยครับ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านของเชฟชุมชนแล้วนะครับได้กลิ่นอาหารลอยมาแต่ไกลเลยครับเริ่มหิวแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในพร้อมๆกันไปดูว่ามีอาหารอะไรน่าสนใจกันบ้าง ถือเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมแห่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งความหลากหลายเหล่านี้กลับผสมผสานกลมกลืนกันได้อย่างลงตัวควรค่าแก่การสืบต่อเป็นมรดกให้กับคนไทยรุ่นใหม่ต่อไปครับ ในครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปกาลครั้งหนึ่งที่ไหนกันนั้นต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เนื่องจากโนรามีพิธีกรรม บ้านไหนที่นับถือครูหมอโนรามีมาแล้วเนี่ยก็จะต้องส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ปวนของพัทลุงนะก็มันเป็นกลองสองหน้าก็เรียกว่ากลองสองหน้าเอกลักษณ์ของมัน
อ๋อเป็นเทคนิคของที่นี่ใช่ไหมฮะ
Amarin Tiwi.